เออมาอีกยังนะน้อยอืมอ้าวนี่มนต์ปู่ตาปู่คือพระครับปู่พุ่มปู่บุญเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้าท้องเอออ่ารับขันแล้วอืมเอาลูกหลานหลายผู้หลายคนรวมคือรวมสั่งเนาะวันนี้เป็นวันที่สิบใช่ไหมยึบอืมมือวันที่สิบเออลูกหลานก็มาหลายคนมืออื่นเป็นวันถึงวันพระอืมให้แม่ครูพักผ่อนหน่อยเนาะ
ครับปู่ ครับปู่
เอออ้าวรับแขกตั้งแต่เมื่อเช้าว่าท่านว่า อืมมันกับเมื่อยเปลี่ยนเรื่องพอคนเรื่องหนึ่งว่าท่านอืมมันบ่แม่นกายคือคือพอได้ว่าท่านอืมอ่าตามสังขารของมนุษย์เนาะ
ครับปู่
เป็นตัวแทนให้ทุกๆคนได้ร่วมรึกร่วมสร้างนี่แหละการทำบุญมันเป็นจังซี่อืมการเป็นสะพานบุญการเป็นผู้นำคนมันบ่แม่นง่ายๆได้อ
ครับ
เออชั่วจะได้รับแขกรับคนชั่วจะได้เว้ากับคนให้มันครบเจ็ดสิบคน
เจ็ดสิบคน
มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้อต่อมือนั่นน่ะ
ครับปู่
เออถึงมันนั่งทำท่าคือคือพอคือมันบ่ได้นะ
บ่ได้แล้วครับปู่
เออผู้ลางคนก็ทำท่าคือว่าซั่นว่ามันคู่ว่าเนาะ
ครับ
เออก็แล้วแต่เขาเนาะลูกเนาะ
ครับ
ผู้ใดคือจังไดก็ได้จังซั่นอืมคือดีได้ดีคือชั่วได้ชั่วนั่นน่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันสิเข้าตัวของมันเองแล้วเด้อ
ครับ
อย่าไปโกรธอย่าไปเครียดอืมอย่าไปถึงแย้งแข้งใจเออนั่นล่ะเขาได้ดีก็ให้เขาได้ดีไปอืมเฮามีสำนึกได้หมกได้ใจเฮากับพ่อเออสำนึกคือหยังอืมเราทำถูกต้องไหมอืมการที่เรามาพูดให้คนอื่นอืมเออวันนี้เราดีหรือยังอืมเราปลดเปลื้องหนี้สินหรือยังเออถ้ายังไม่ปลดเปลื้องหนี้สินก็อย่าพูดให้คนอื่นนะลูกนะเออว่าเปิดจังค่ะทุกคนมาหาพ่อมึงจะผู้เป็นหนี้ได้ยัง
ครับปู่
บ่แม่นมีผู้รวยมาก่อนนะ
ครับ
เออเป็นหนี้เป็นสินมีทุกทางใจมีทุกทางกายผู้บางคนมีเงินมีคำร่างกายก็บ่แข็งแรงเป็นป่วยอืมสุขภาพก็บ่ได้อืมจักเป็นงอนหยังผู้บางคนก็เป็นงอนกรรมงอนเวรผู้บางคนก็โรคกรรมเก่าผู้บางคนก็อืมเป็นเพราะโรคของตัวเองอืมมันแตกต่างกันหมดนี้ เออมือทรัพย์สินเงินทองเออร่างกายบ่แข็งแรง ก็ต้องมาอาศัยสิ่งพึ่งทางใจ ก็คือสิ่งที่มองไม่เห็นตัวนี่แหละอืม ผู้ละคนว่า เออสิ่งที่มองไม่เห็นตัวช่วยมึงได้คือถือว่าสั่ง เอาช่วยได้บ่ล่ะลูก ช่วยคนได้บ่
ได้
ได้ครับ
น่า ช่วยให้คนลืมตาอาปากแต่บ่สิ่งที่มองบ่เห็นตัวนะลูก
ได้
อืมเฮ็ดให้ชีวิตเจ้าของดีขึ้นบ่
ครับ
เออขั้นตกต่ำลงแล้วก็อย่ามาอืมผู้ใดตกต่ำลง คันมาคบกับพ่อถึงแล้วมันทุกข์เนี่ยเช่าเฮ็ด เพราะว่าจิตเขามันอกุศล เออ จิตเขามันตกต่ำแล้ว อืมมันก็เลยเฮ็ดไปบ่ได้ เออในเมื่อบ่กินบ่จังอืม เออมาไม่ศรัทธาก็อย่ามาดีกว่า พ่อบอกก็คือเรื่องเรื่อง
ครับ
คนทำมันมากก็ตามบ่ศรัทธามากก็บ่ได้ เฮ็ดจังไดก็บ่ได้อืมเห็นอยู่ก็ยังเอาบ่ได้ อืม เพราะว่าเจออกุศลอืม ถือว่า ไม่เชื่อฟังกันเนาะ
ครับ
อืมไม่ศรัทธาร่างก็ไม่ศรัทธาพ่อเหมือนกัน โอเคเนาะเข้าใจคนเฮาน้อมมกน้อมใจหรือจังมาได้ ถ้าว่าน้อมมกน้อมใจมือแต่อยากได้อืมกูช่างหลายเออในเมื่อช่างร่างกับว่าต้องมาเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เพราะเป็นอย่างนี้แหละเรื่อง
ครับ
บ่เดือดร้อนร้อนใจหรือล่ะ
ครับ
เออบ่ได้ไปคุกเข้าอ่อนว่อนขอผู้ใดหรือล่ะ
ลูกหลานปู่มีแต่คนอยากมาหาปู่ล่ะปู่
เออ พวกเขาคิดใจดี
ครับ
เขาคิดดีช่างดีเขาจะมาหาพ่อ
ครับ
เออ เออเขาฉันเขินกันย่อเขายอมรับสิ่งที่แม่ครูเป็นอยู่ไง
ครับปู่
เขายอมรับได้หรือเขาจะมา คันเขาบ่ยอมรับไม่ต้องมา เพราะศรัทธาไม่เกิดเราก็ไม่ต้องมา มาแล้วมันก็ไม่เกิดอยู่ดีเนาะ
ครับปู่
โอ้อยากมาเบิ่งคือคืออยากมาแม่อีหลีคือได้แต่เบิ่งแต่ไม่ได้เนาะบุญก็ไม่ได้ มาดูเฉยๆน่ะ เออ ผู้ใดคือไปให้อะไรเรื่อง มาแบบแข็งๆไหมหมอ
ครับปู่
เออทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องมารองหรอก บ่ต้องมาร้องพอให้พ่อน่ะร้องลูกหลานมันจะถูกต้อง เนาะ
ครับ
เข้าใจเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
อืม ทุกคนอยากร่วมเพชรทุกคนอยากร่วมทาง เอออยากกินอยากข้าง อยากให้มือชาวพานจะเที่ยวไกลอืมอยากมือผู้นำถือเข้มแข็ง อยากมือผู้นำถือผ้าถือผ้าช่างอืม รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี ให้หูจักถึงจักทำในหมกในใจ ทุกคนเกิดเป็นมนุษย์หมดหมดยืมทุกคนเกิดเป็นมนุษย์หมดจะยืม
ครับ ครับปู่
แม้แต่แม่ครูก็เป็นมนุษย์หมดคือกัน
ครับ
นี่แหละเออเขาก็เอาเนื้อกายหยาบมนุษย์นะทางดูเรามีองค์ของเราทุกคนแต่องค์ยักษ์องค์เดียวอืมก็คือองค์ยักษ์เนี่ยอืมองค์ดีกับมือองค์พญามารกับมือจงขอกน้ำจงคิดบ่ได้หูจักบ่
ครับ
จงบ่หูจักคิดอืมว่าให้เขาคมหัวอยู่หันเออปานได้คือฟื้นได้ก็นอนจิตใจตกต่ำมือละพญามารกับคอกน้ำอยู่หันบ่มือตาอ้าปากได้ก็นอนจังคือละอืมบ่มือตาบ่เขาเฮ็ดหยังก็ได้มันคิดบ่ได้อืมคิดบ่ได้ฮอดป่านนี้ล่ะคนเฮาอืมบ่คือคือใจคือเก่าขันชาติกย่านเก่ามันตามมาเด้อ
ครับปู่
เออจิตใจโสมมจิตใจอำมหิตอืมมันก็ตามมาเพียงแต่เราจะเอาชนะมันได้บ่อืมพยายามฝึกจิตเป็นหยังเพิ่นให้ไปบวชเป็นหยังเพิ่นจังให้ไปนั่งสมาธิเป็นหยังเพิ่นจังให้ไปเดินจงกรมเป็นเพราะอะไรถึงได้ปฏิบัติจิตปฏิบัติใจเอาชนะมารไงลูกเอาชนะมารให้ได้มารก็อยู่ในตัวเราไม่ได้เกิดจากใครเกิดจากตัวเองมารคือความโลภมารคือความเห็นแก่ตัวมารคือการเฮ็ดให้เราหลงผิดนั่นแหละในเมื่อเราเอาชนะมารบ่ได้จะไปเอาชนะใครได้จริงไหมเดี๋ยว
ครับปู่
อืมมันเปิดจังค่ะอ้าวรับขันแล้วเบ้าดูอืมเออแห้งเมื่อยอยู่หนูว่าจ้าง
เว้าดู๋ เว้าโดนมันสิสูนติปู่
อืมบ่พอบ่สูนดอกมันคู่นี่แหละคือสูนอืมว่าโดนร้ายเมื่อยกับเป็นที่คนอยู่หนูว่าจ้างอืมแต่หูกักรู้ว่ามันเทวดาดอกอืมเออนางสิริพรบุตรเรื่องนายติ๋งอืมอยู่อารัมเออสบายอีพอว่ากันอ้าวให้มือโขกมือราบแล้วลูกเด้อกับนายมานะอ่ะมือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพแห่งยืนแล้วก็รวยมารับบ่เดียวรับขันบ่ได้รับยากลูกมีมาจากรอยต้นนะอืมมือนึงน่ะบ่ได้ยากลูกเออว่าจะไปขุดเอาคือปูด้วยนะอืม
ครับปู่ <chuckles>
ต้นเงินว่าจะเอาเข้ามาหรือได้ลูกหลานพรอืม
ครับ <chuckles>
อันนี้นายสุชาติอยู่
ศูนย์
ชุน
จ้าปู่
เอออยู่ชุนพร้อมครอบครัวถวายตรงมะขามสองพันบาทพวงมาลัยเก้าพวงเนาะลูกเนาะเออ
จ้าปู่
งวดนี้นายสุชาติจะได้โชคตัวไหนครับประจำพานมาจากช่องอีนางไอ้เนาะ
จ้าปู่
นายสุชาติจะได้ตัวไหนเนาะได้ชิบเก้าแล้วลูกอืมนะ
สิบเก้า
สิบเก้า
เออข้างว่าอยากเช่าให้ซื้อชิบเจ็ดอืมมือเท่านั้นอ่ะอืมหาทั้งมือ
คันบ่อยากเฒ่าให้ซื้อสิบเจ็ด
จ้า
เด้อสุชาติเด้ออ่ะ
<laughs>
อยู่อุ่นเนาะโอ้บ่
ครับ
คันบ่อยากเฒ่า
อยู่เย็นตัวนี้อยู่อุ่นอยู่สูง เอาโชคหมาลูกเด้อตัวไหนพอสิบเก้าบอกนั่งไงก็บอกเลยคน
ครับ <chuckles>
เออถือว่าถือกันแล้วจะมันอืม
<chuckles>
เออนั่งกับตาข้าราว่าอีพออืมขอขอเงินสองรถผู้ใดไปซื้อน้ำมันอืมผู้ใดไปซื้ออืม
ขี่รถต่ำอย่างปู
เออแต่ของเป็นผู้ซื้อมาขอพอสองไปบ้าน
จ้าปู
อืม บักหัวฟูจะไปขับรถตามหนังอื่นบ้านอืมขอเงินสองรถอีพอพังหมดแล้วว่าฉันรถกับห้างคนกับห้างโอ้ยมันจะเนี่ยบ่จะเรื่องหูจะเรื่องตาเนาะอืมเมียกับผู้ให้รถกับเก้าเมียกับแก่ชีวิตก็ได้แย่รถบ่เท่าจะคือเออไปเขียนคิวมากแห้งไปแต่ย่างก็เก้านั่งกับตา
อือฮึ
เรียกว่าอะไรพอลูกกับของนั่นแหละว่าช่างอืมหมายคำว่ามันลูกกับว่าเว้าหรอกอืมคันผู้จ้างกับว่าเว้าบ่ถือความดื้อเออเขาคือยือคือน้ำคือช่วยคือเรื่องเราก็ถือคือก็บ่ถือบ่ย่องเขาหรอกดื้อด่าแต่ลูกเจ้าของดื้อไปด่าให้กับผู้อื่นมาว่าเรื่อง
ครับปู่
กันนอนกับใครได้ดีก็จังเว้าจังว่าอยู่อืมเขาอยากให้ชั่วจ้างก็บ่ว่าจะพูดถึงไปตายใครตัวมันบอกโอ้ใช่อารมณ์เนาะอืมอีนักกตาขอคารวะองค์ปู่ตาอีพ่อขอเข็นเวรให้หมดทุกอย่างยังอืมโอ้บ่ทั้งหมดอยู่ไปบวชกันยังวะห่วยใครก็บ่ตายลงเหวน่ะอืมยังมือแนวดึงไว้ทุกวัน
สาธุสาธุปู่
ให้ไปบวชบอกอีนักกตาไปบวชอีอืมมันชีวิตกรรมวิเว้นทุกรอบอืมเขาจองรู้ห่ะเออแต่ว่าอีพ่อจะบอกเรื่องกรรมเว้นขอเงินดึงว่าค่ะไปสอมรถสอมมือนี่ว่ะเออคือไปซ้อมรถก็ไปซ้อมทำไงอืมเรียกใช้รถตัวไหนก็ชื่อตัวนั่นตัวมาปึกค่ะอืมเออใช้รถอีนั่นกตาเด้ออืมเอา
<chuckles> มื้อ
ตัว
คือซ้อม
นี้ติ
ใหญ่ตัว
รถแค่นี้อืม
มื้อนี้ติปู่
เอาก็ซ้อมมือนี่เลยเรียกขอมือนี่ว่าแม่สิขอซ้อมรถมือนี่
หกศูนย์สามจำได้แต่หกศูนย์สาม ตัวข้างหน้าเลย
ครับ
อืมเอาก็คือเอาเอาเอื้อกตาเอาตามนั่นละเอารถจะขอนั่นละอืมเออ
จำได้แต่หกศูนย์สาม เก้าบ่ลืม
อยากวิกรรมวิเวกก็ไปปฏิบัติเอาจนถึงไม่คนแก่ให้มันแก่ได้อยู่บ่
แต่ว่าจำแต่ตัวกลางได้หกศูนย์ สี่แล้ว
เอออันนี้
แล้วก็มี
สี่
ผ่านมา
สี่
หกศูนย์สาม
ทางช่องไอพารวย
จ้าปู่
สี่หกศูนย์สาม
นาง
อืม
ทองอิม
จ้า
ป้องบุญจันทร์สามร้อยบาทนางราวัลวิเชียรช้างห้าร้อยบาทยอดรวมหนึ่งพันบาทนางพิชาภาแก้วเรืองแสงสามร้อยบาทเนาะ
จ้า
อ้าวขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมันอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอ้าว
รถทะเบียนรถ
สาธุจ้า
เจริญเจริญอันนี้ เอฟ ซี ผ่านมาทางช่องเอาอีกแล้วนะแตงโม
ค่ะปู่
ฮารามือเปลี่ยนสีแดงฮารามือเปลี่ยนสีเขียวมือสงสัยอยากมีความหัก
สีชมพู จะสีชมพู
ชมพูอ่องตองกับชมพูเต็มกับว่าเมืองหรือชมพูแบบแอบแฝง โบราณเขาอยากกินเป็นสีม่วงกับพ่อ
ชมพู่ใกล้สิหมด
เออมันใกล้จะหมดบุญมาลูกความรักใกล้จะหมดบุญมาลูก
ค่ะปู่
เออนางสุภาพรฤทหารห้าร้อยบาทนอขอชัชพรถือชาถือชาชะนี่วะสองร้อยนางปราณีอีหยังหมูบันก็คืออ่านออกบ่อ่านออกใช้เว้นแต่ยังอ่านบอกเป้เก้ร้อนหนึ่งพันบาท
แล้วก็บอกแล้วเขียนหลายเที่ยแล้วปู่แล้วก็เขียนมาให้ลูกสิละปู่
มันยังหมูเป้เก้ร้อนเปียเกี้ยย้อนก็บ่จักเออนางปราณีเอ้ยหนึ่งพันบาทธัญญาแวงชัยภูมิสี่สิบอารีมาคุดหนึ่งร้อยกูก็อ่านออกดูดิอันนี้มันสะกดนี่ไงเปเก้เยียโอ้เอาพาไปรถนะอ่าให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันถึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะ
แต่ปู่เพิ่นเขียนมาให้ลูก
อันปู่อ่านบ่ออกก็โพดแล้วปู่
ไม่อันอยู่หรอกเรื่องมันเป็นน้ำผู้เขียนอะไรแล้วมาโทษพอนะพอจบบ่มันธรรมดาเด้อพอจบสูงเลยเด้อ
<laughs> ครับปู่
ไปไม่ผู้
ไปไม่บ่
เอกส่งมาที่ละปู่
ไปไม่นุ่งสูงก็ไม่นั่งผู้เด้อ
ครับปู่
ไม่ใช่ธรรมดานะเรื่อง
พ่อยังอ่านบ่ออกอยู่ติ
เออยายก้านเพชรถือไหวตาทองมือถือไหวถวายองค์ปู่สองร้อยเก้าสิบบาทอ่าให้มือโชคมือราบมือโชคมือมัดอายุนะสุขภาพถึงๆแล้วก็รวยสุขภาพแข็งแรงนะได้นะอยากเป็นได้ก็เออได้นะ
ค่ะปู่
อันนี้นางปัทมาวาไรตี้กับเด็กชายกบหรือว่าเขียนบอกเอ๋ไปเจออึ่งเมื่อคืนนี้ไม่กล้ากินกันเลยเออนายเขียนบอกเอ๋มาเจออึ่งอะไรมันเหมือนหน้ากูจังเลยหน้าน้อยๆปากกิ๊กเตือนกันเรื่อง
ครับปู่
เออเขียนบอกเอ๋กับอึ่งเตือนกันเมื่อคืนอะไรมึงอยู่ในหม้อแต่กูไม่อยู่ในหม้อนะกูอยู่ข้างนอกว่าใช่กูก็มาแทงหวยมาคักมาเนี่ยแต่เนาะอีนักปัทมาเนาะเออเอาขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงๆแล้วก็รวยๆนะเกี่ยมให้มันถือครับว่าจะขายปลาทูเนี่ยเกี่ยมชิบหกเนี่ย
จิ้มสิบหก
เออเกี่ยมชิบหกให้มันได้ก่อนเวลาสิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีเจ็ดสิบพร้อมอืมโอ้คือหลายตัวจะเนาะบาทอืมอันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องอีนางแตงหมูนางกฤษณะปักติอืมรวมบุญมาสองร้อยพร้อมกับพวงมาได้นะลูกเนาะอ่าขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้เฮงๆแล้วก็รวยๆอืม
สิบห้านาที ค่ะยาว
อืมอันนี้ขายาวไม่ใช่ขาสั้นบอกเออขอกลับคารวะอีพ่ออีพ่อเรียกไก่จะออกจะพอเร็วๆพอเร็วเร็วเร็วชิแล้วพอชิก่อนเร็วเรื่องกันยาว
เจ้าค่ะปู่
เมื่อเงินรู้สึกจะไปซื้อเลย
<laughs>
เช่นบอกจะไปเช่นเขาหลายเด้อเขาถือว่ามือใจเข้าเด้อ
เจ้าค่ะ <laughs>
ม่วนนี่ อีพ่อแม่อื้อบอก เออเขาถือว่าวิจัยเรื่องการเน่า แล้วไปเช่นเขาหลายเรื่องเด้อ
เจ้าค่ะปู่ เจ้าค่ะ
เออเช่นเขาแค่เจ็ดสิบกับพ่อ
เจ้าค่ะปู่
เจ็ดสิบมาเด้อเด้อจะไปเช่นหลายอืม
เจ็ดสิบ
เขาถือว่าวิจัยเขา
อืม
เจ้าค่ะปู่สาธุ
อืม
สาธุสาธุครับปู่
เช่นเจ็ดสิบ อันนี้ของใคร
ต้องลูกค่ะ
นางนาคน้อยบ่ต้องไปเช่นนางนางเพอเพอเวอร์อยู่ก็ได้เนาะ
จ้ะปู สาธุ
คือนางนาคน้อยขอกราบคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าจะได้โชคอยู่นะคือนางนาคน้อยไม่เป็นไร เคาะถึงเรื่องหายบ่มีดอกรำคาญจะบัก
หมดแล้วค่ะปู
ขีดเงี้ยบอกแม่งถึงหนักมันคือนั่นตายทะวุหรือว่า
หมดแล้วจ้ะปู
ตายยากกูเลยเนาะว่าตายแค่พอมันมันเร็วอืมทุกมุนอืม
ก็จะบอกให้ไม่ได้มา
อืม เบายากเบาค่าทุกมุน
จ้ะปู
แม่งถึงหนักโอ้
ก็หัวอยู่วัน
ยมาเปิดกันได้ ว่ามันเขียดกับปากกับมือเรื่องคาราโก แกบ่ออกกับมือเรื่อง
ครับ
ว่ามันปืนดูดเลือด คักว่าปืนคุณเรื่องชั่วโมง
ครับปู่
แต่ปืน แกออกมันก็ยังออกยากอันนี้คักก็ปืนเรื่อง
ครับ
ในบ่ไปบ่เห็นตอนตา
อืมชุ่มแม่งคือหน้าชุ่มบ่หูจักสำนึกอืมชุ่มชัวไง ดาพานช่องไปเลย
<laughs>
แล้วก็แม่มันคือฟัง ฟังก็ตามแม่มันเด้อ
มีแต่แม่ล่ะฟัง
มันไม่เฮ็ดให้ศูนย์เว้ย
มีแต่แม่ฟัง
มาหากอหัวพออยู่
ลูกบ่ได้ฟัง
มึงได้บุถืออย่างมันออกจากหัวพออยู่
เปลี่ยนฉายาใหม่เด้ปู่เดี๋ยวนี้
เมื่ออยู่นี่มึงไปกับแก่บอกว่า
บ่แม่นบักซาวเด้ปู่บักสองร้อยเด้บัดนี้ <laughs>
มันเกินเร็วรักนั่นน่ะ โนโสนาทิชา ออม เออร่วมบุญมากเนาะห้าร้อยเก้าบาท ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆเนาะอืม มันมาดาพอร้องมันมาถึงไงหลังน่ะ มันจะบ่ได้เข้ามาอีกก็คือ อืม แม่มันสิได้ผัวจังไรลูกพ่อไป กูได้ถึงมาเอารับหูรับตามาเอา มันเป็นพ่อพ่อจังกับพ่อมาบอกมึง มึงถึงงามจากป่ามึงมา ลูกมึงคือกับแก่คือกูจ้างกับพ่อเลี้ยง เห็นหนังหนามากูเขียวคน กูได้ถึงว่ากะ